สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พรรณไม้สไตล์ b bow นะคะ วันนี้ก็มีพืชสมุนไพรข้างบ้านมา ให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ หลายคนก็มีอยู่นะคะ ต้นกระทือนั่นเองค่ะ เป็นทั้งผักสมุนไพรนะคะ ที่น่าปลูกตัวหนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะ กลิ่นใบก็จะมีความหอมเป็นสมุนไพรนะคะ นี่ยอดอ่อนของเขานะคะ ใช้กินเป็นผักเคียงได้นะคะ หรือจะทำเป็นยำนะคะ พี่โบก็จะทำเป็นพวกข้าวยำนะคะ จะใช้เป็นผักสดค่ะ นี่ลำต้นเขานะคะ ก็อยู่ในพืชตระกูลข่าขิงพวกนี้แหละค่ะ ใบก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าตัวใบเนี่ยจะมีความอ่อนกว่านะคะ แล้วก็ยอดอ่อนเนี่ยค่ะที่จะใช้นำไปประกอบอาหารหรือกินนะคะ ส่วนง่าหรือหัวของมันเนี่ยก็กินได้ก็เป็นสมุนไพรดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ง่าของมันนะคะ ก็จะเป็นหัวอ่อนนะคะ ใช้ไปกินเป็นผักเหนาะนะคะ ผักเหนาะผักเคียง หรือว่าจะแกงนะคะ แกงส่วนมากจะใช้แกงลวกกินน้ำพริกอะไรพวกนี้อร่อยนะคะ นี่คือหน่อกระทือนะคะ ก็เวลากินก็เราต้องปอกเปลือกตรงนี้ออกนะคะ ก็จะเหลือแต่ต้นอ่อนของเขานะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปปรุงเป็นอาหารนะคะ รสชาติเนี่ยก็จะออก ถ้ากินดิบเนี่ยก็จะออกแบบคล้ายๆจะออกมีเผ็ดๆนะ แต่แต่ก็เป็นสมุนไพรเลยค่ะ ก็กินแบบแก้แก้ขับลมอะไรพวกนี้ก็โอเคเลยอันนี้ นี่ข้างบ้านนะคะ ถึงฤดูของเขาคือฤดูฝนนี่ก็จะแตกกอแตกพุ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พุ่มเขาก็จะแตกขยายไปเรื่อยนะคะ เมื่อถึงเวลาหมดหน้าก็ต้นแล้วก็ใบของเขาก็จะเหี่ยวเฉาตายไปนะคะ ก็จะเก็บสะสมอาหารไว้ที่หัวนะคะ แล้วก็รองอกในปีถัดไปที่มีความชุ่มชื้นพอหรือว่าหน้าฝนถัดไปนะคะ นี่ค่ะ ต้นกระทือค่ะ สมุนสมุนไพรข้างบ้านนะคะ ปลูกไว้ได้ประโยชน์ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ